ครับสวัสดีครับอันนี้เป็นคลิปจากบริษัท Sound Best นะครับวันนี้ทางบริษัทมีสินค้าจะมาแนะนำนะครับเป็นสินค้าใหม่ซึ่งเป็นครั้งแรกที่บริษัทได้ผลิตก็คือเป็นตู้ลำโพง ไฟเบอร์หรือว่าตู้พลาสติกหรือว่าตู้ เอ บี เอส นะครับเป็นครั้งแรกในรอบแปดปีที่บริษัทได้เพิ่มสินค้ากลุ่มนี้ ปกติตู้ลำโพงของบริษัทเนี่ยจะเป็นตู้ที่เป็นไม้มากกว่านะฮะจะเป็นไม้อัดแท้ นะครับทั้งตู้ sub bass ทั้งตู้กลางแหลมทั้งตู้ที่ผลิตในประเทศไทยแล้วก็ทั้งตู้ที่นำเข้าสำเร็จรูปแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผลิตตู้ไฟเบอร์นะครับ สินค้าที่เรานำเข้ามาครั้งแรกจะมีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับแต่ว่าในวิดีโอนี้ผมจะเจาะจงนะครับ เฉพาะตู้ที่เป็น passive ก็คือเป็นตู้ที่ไม่มีแอมป์ขยายในตัวนะฮะ เรามีทั้งหมดเข้ามาอยู่สามรุ่นที่ไม่มีขยายนะครับก็คือเป็นสิบสองนิ้ว หนึ่งรุ่นแล้วก็สิบห้านิ้วสองรุ่น รุ่นที่เราจะมาเน้นวันนี้ที่จะลองเสียงทดสอบเสียงนะจะเป็นรุ่นสิบห้านิ้วนะครับ ชื่อว่ารุ่น พี ที สิบห้า พี มันจะมีทั้งหมดมันจะมีทั้งสิบสองนิ้วตัวนี้จะเป็นสิบสองนะครับตัวนี้จะเป็นสิบห้าตัวข้างล่างนี้เป็นสิบห้าตอนนี้จะทดเสียงทดสอบเสียงนี่ก็จะเป็นรุ่นสิบห้านิ้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอพูดถึงสเปคมันนะครับดูหน้าตารูปร่างก่อนนะฮะหน้าตารูปร่างจะสวยงามมาก บริษัทเชื่อว่ายังไม่มีใครผลิตในประเทศไทยหน้าตานี้เพราะว่าที่ผมเลือกนี่ก็คือหน้าตามันสวยงามมองดูข้างหน้าเนี่ยเหมือนไม้เลยนะครับ ดูเหมือนตู้ไม้ดูเหมือนไม่เป็นตู้ไฟเบอร์เลย แล้วก็พลาสติกมีความแข็งความหนาแข็งแรงแม้แต่ตัวด้านหน้าเนี่ยฮะตัวกริลตัวตะแกรงข้างหน้าเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆนะครับ ตู้สิบห้านิ้วตัวนี้นะครับโอเคมาดูด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับพลาสติกหนาแข็งแรงนะฮะ ด้านหลัง ตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นสาย speakon เข้ามานะครับก็คือตัวนี้เป็น speakon เข้ามาแล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นลิงก์เพื่อต่อไปหาอีกตู้อีกใบหนึ่งนะครับด้านหลังก็จะเขียนบอกว่า แปดโอห์มนะครับ max สูงสุดของ power ที่รับได้ก็คือแปดร้อยวัตต์ ตัวพลาสติกมีความหนาแข็งแรงทนทานมีน้ำหนักนะครับเหมาะกับคนที่จะนำไปใช้ในงานกลางแจ้งซึ่งไม่ต้องการ ซึ่งแบบยกง่ายมีน้ำหนักเบากว่าที่จะเป็นไม้อัดเป็นงานที่ต้องการงานง่ายๆงานอีเวนต์ตามหงตามห้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็วันนี้ผมจะได้ลองเสียงก็คือตู้สิบห้านิ้วนะครับสเปคคุณสมบัติด้านในมันนะครับก็คือ ผ่านนะครับ เมื่อเสียงสัญญาณนะฮะจาก Input เข้าไปเนี่ยก็จะไปผ่าน Passive Network ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง คุณสมบัติที่ดีของ ตู้ลำโพงที่จะให้เสียงดีด้วยมันอยู่ที่ crossover ที่ฝังอยู่ข้างในด้วยนะฮะจะเป็น Passive Network ขนาดใหญ่ก็คือมี low มี L มีขดลวดนะครับเพื่อกรองเสียงตัดความถี่เพื่อให้ไปหาตัวสิบห้านิ้วซึ่งเป็นเสียง low แล้วก็จะผ่าน C ก็คือผ่านผ่าน capacitor เสียงแหลมนะฮะ เพื่อไปหา driver driver ข้างในจะเป็น ขนาด สี่สิบสี่ มอมอนะครับ เป็น driver ขนาดสี่อ่า สี่สิบสี่ มอมอ แต่ว่าตัวดอก low สิบห้า นิ้วเนี่ยจะเป็น ไว้สามนิ้วแม่เหล็ก อ่าหกสิบ ออนนะครับ ก็ ตู้ลำโพงที่เราวางอยู่ตอนนี้เอามาดูตรงนี้ก็ได้ฮะตู้ sub bass ผมวางไว้เนี่ยผมวางไว้เพื่อ เอามาตั้ง สิบสอง นิ้วให้มันดูสวยงามเฉยๆนะครับเพราะว่าผมกำลังจะ ทดสอบเสียงให้ให้ให้ท่านดูนะครับ กำลังจะทดสอบเสียงให้ท่านดูว่า ตู้ sub bass เราไม่ได้ต่อจะเป็นเสียงของตู้ สิบห้า นิ้วเพียวๆเลยครับ ก็จะเป็นของตู้ สิบห้า นิ้วคู่นี้ นะครับตู้นี้เพียวๆตรงซ้ายขวานี่เลย นะฮะ ก็เป็นเพลงที่ประจำของ Sound Best เลยนะครับที่เป็นเพลงพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ซึ่งหลายคนคงคิดว่าเออทำไมบริษัทถึงเปิดแต่เพลงนี้คือผมยอมแพ้จริงๆครับผมเคยถ่ายทำวิดีโอหลายๆครั้ง เวลาเอาเพลงไหนมาลงมันก็ติดลิขสิทธิ์เขานะครับพอติดลิขสิทธิ์ก็ถ้าเป็น Facebook ก็จะถูกดูดเสียงถ้าเป็น YouTube ก็จะขู่ขู่ปิดช่อง ผมก็ต้องอาศัยเพลงของพี่ปูพงศิษฐ์เนี่ยฮะเป็นชื่อเพลงว่าพระทองนางนาคผมไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายไหนนะเป็นรถไฟดนตรีหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆเพราะว่าเพลงนี้ผมเปิดเกือบทุกคลิปเลยเพราะว่าผมมั่นใจว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ
พระทองเจ้าเอ๋ย มาทางน้ำทางทะเล ถึงท่า อุสาคเน พบนางนา นงครา เจ้าเอ๋ยนางนา นวลธิดาเจ้าบา ดาล ห่มสบายดอกไม้ บาน ปกบ้านเมืองสถาพร พระทองนางนา รวมสมัครสโมสร รองดองรัก ราษฎร เป็นพระนครมหึมา มีทั้งทะเลสาบ มีทั้งปราสาทศิลา มีทั้งดอกจำปา มีทั้งแม่น้ำโขง
ครับก็เสียงที่ เสียงที่ท่าน ผ่าน การบันทึกเสียงของโทรศัพท์ iPhone สิบสอง เท่านั้นนะครับเสียงก็ได้ประมาณนั้น แล้วก็วันที่ผมมากำลังถ่ายทำตอนนี้ลมแรงมากนะครับมีลมตีเข้ามาในโทรศัพท์ตลอดเลย <laughs> ก็เป็นอู้อี้ก็คงจะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเอาเอาอะไรสาระอะไรแบบมากไม่ได้ นะครับท่านต้องลองด้วยตัวท่านเองแต่ผมมั่นใจกระบวนการทดสอบสินค้าของบริษัทนะครับถ้าท่านเชื่อมั่นบริษัท Sound Best นะครับ ครับถ้าท่านสนใจนะครับตู้ลำโพงทั้งสามรุ่นตู้ไฟเบอร์นี่นะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะทดลองตู้สิบสองนิ้วให้ฟังนะครับ ก็ระหว่างสิบสองกับสิบห้านี่ก็เอาตรงๆนะครับถ้าใครชอบที่เสียงกว้างๆต้องการเสียงดังไกลๆก็คือใช้สิบห้านิ้วที่ผมเปิดเมื่อกี้แต่ถ้าใครต้องการเสียงใสๆพื้นที่ไม่ได้ ครอบคลุมพื้นที่ในร้านอาหารประมาณนี้ฮะไม่ต้องการกว้างมากๆก็ใช้สิบสองนิ้วความใสมันก็จะมีมากกว่าแต่ความดังมันก็จะสู้สิบห้าไม่ได้นะครับ ถ้าท่านสนใจสินค้าของบริษัท Sound Best นะครับ ก็ท่านเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ soundbestpa ดอท คอม ตามนี้นะครับก็ ในเว็บไซต์จะมีรายชื่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับคลิกด้านบนจะมีรายชื่อตัวแทนจำหน่ายมีเบอร์โทรร้านค้าทั่วประเทศ ท่านสนใจสอบถามต่อรองราคากับทางร้านค้าร้านค้าต่างๆได้นะครับตัวบริษัท ไม่ขายปลีกให้ลูกค้าทั่วไปนะครับ ส่วนสินค้านะครับถ้ามีปัญหา ส่งมาซ่อมด้านล่างนะครับเว็บไซต์ของบริษัทก็จะมีที่อยู่ตรงตามนี้นะฮะตามที่วิดีโอที่ผมกำลังขึ้นตอนนี้ ในก็คือด้านล่างเว็บไซต์นี่ก็คือท่านคลิกเข้าไปในด้านล่างเว็บไซต์ก็คือถ้าสินค้ามีปัญหาก็ส่งมาบริษัทได้โดยตรงไม่ต้องส่งไปร้านค้านะครับมันช้า สินค้าที่เข้ามาบริษัทก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันในการตรวจซ่อมเช็คให้ลูกค้าแล้วก็ส่งคืน เรื่องการบริการหลังการขายท่านไม่ต้องห่วงของบริษัท Sound Best ท่านถามลูกค้า Sound Best ได้เลยสินค้าเรา บริการอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณลูกค้าผู้ใช้ผู้บริโภคทุกท่านนะครับขอขอบคุณ อาเฮียอาซอร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ที่ไว้วางใจสินค้า Sound Best มาตลอด ซึ่งอันนี้ผมก็ขอฝากไว้ว่าเป็นสินค้ากลุ่มแรก ที่บริษัทไม่เคยผลิตมาก่อนเลยนะครับ ก็หวังว่า ผู้ใช้ ก็ลองไปเปรียบเทียบพิจารณาดูในการประกอบการตัดสินใจซื้อสินค้ากลุ่มนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ชมคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ